สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรี ก็เป็นที่ทราบผลกันนะครับ วันนี้กับผลรางวัลที่ออกนะครับ รางวัลที่1นะครับก็ 471782 นะครับ2ตัวล่างออก 67 ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคนที่โชคดีนะครับในงวดนี้นะครับ ในชุดสรุปบนนะครับก็เข้ามาที่คู่ 82 ตรงๆนะครับ มีใครโชคดีบ้างไหมครับ ในงวดนี้ เป็น คู่ที่ตรงแต้มรวมนะครับ คือแต้ม0นะครับ แต่ที่ให้เน้นเน้นเลยก็จะเป็นแต้ม9นะครับ แต้ม9แต้ม7นะครับ คู่ 82 นะครับเข้าตรงมานะครับ เลขเด่นนะครับ เลขเด่นในงวดนี้ เด่นบนก็8กับ6นะครับ8กับ6เข้ามาที่เลข8นะครับที่ เป็นเลขเด่นนะครับ ที่จับคู่ให้ก็เน้นไปที่แถวเลข6นะครับ และก็แถวเลข8แถวเลข8ตัวเด่น นะครับ ก็จะมีอยู่2คู่คือ81กับ82นะครับ เข้ามาที่คู่82นะครับงวดนี้ใครโชคดีก็ขอแสดงความยินดีนะครับ หลัก10นะครับหลักร้อยที่เลือกมานะครับ104นะครับหลุดนะครับหลักร้อยหลุด หลัก10นะครับตัวที่เลือกมานะครับ47 46 78นะครับเน้นไปที่6กับ8เข้ามาที่เลข8หลักหน่วยเน้นไปที่เลขคี่นะครับ135นะครับกันไว้ที่เลข2ที่เป็นเลขคู่นะครับเข้ามานะครับ เพราะว่าเลข2เด่นในหลักหน่วยนะครับแต่เป็นเลขคู่ที่เน้นไปเลขคี่ก็คือเอาตามสูตรคู่คี่นะครับสูตรคู่คี่หลัก10เข้ามานะครับ หลักหน่วยสูตรคู่คี่ผิดนะครับ แล้วก็เลข2ตัวที่กันนี้เป็นตัวที่เด่นในหลักหน่วยนะครับเรามาดูสูตรนะครับที่ลงไว้ หลักร้อยนะครับงวดนี้2สูตรเทียบชนกัน014นะครับผิดนะครับตัวชนมีสูตรนี้ที่เข้ามานะครับที่เลข7และก็หลัก10นะครับ ที่เป็นเลข6นะครับเข้ามา1สูตรนะครับ แล้วก็2สูตรนี้เข้ามาที่ตัวชนนะครับชนกันที่679นะครับ และก็ขอโทษทีครับ เลข8เลข8ครับเลข8นะครับโทษทีนะครับเลข8นะครับ เลข6คือเลขล่างนะครับโทษที เลข8นะครับหลัก10บนต้องขออภัย เลข8นะครับเข้ามา เลข8นะครับ เข้ามาที่ตัวชนนะครับคู่แรกนะครับชนกัน3 4 7 8นะครับแล้วก็ ชุดนี้ก็ เลข8นะครับที่ได้เลข8แล้วก็สูตรที่เข้าตรงมานะครับ ชุดนี้นะครับ หลัก18กับ9นะครับ เลข8หลักหน่วย0 1 2นะครับชุดนี้เข้าตรงมานะครับ ก็คือชุดนี้นะครับใคร เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะครับที่ลงให้ดูนะครับ เข้ามาที่คู่82นะครับ เน้นไปที่81 82 90 91นะครับตามแต้มรวมนะครับเข้ามาที่ คู่82นะครับอันนี้เป็นชุดที่เข้าตรงมานะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย ที่ได้เลข2นะครับ ก็จะมี เข้ามา4สูตรนะครับจากทั้งหมด5สูตรนะครับ หลัก10ก็เข้ามา4สูตรจากทั้งหมด5สูตรนะครับสูตรเลขเด่นนะครับเข้ามาสูตรเดียวนะครับเลข2คือสูตรที่ได้2กับ4นะครับ อันนี้เป็นชุดสรุปบนนะครับที่ เข้าตรงมานะครับคู่82มีใครโชคดีบ้างไหมครับ ส่วนสรุปล่างนะครับสรุปล่างก็หลุดนะครับสรุปล่าง ออก6 7นะครับหลัก10เลือกมาให้ถูกนะครับเน้นไปที่เลข6กับเลข8นะครับ เข้ามาที่เลข6นะครับเลขเด่น6กับ8เข้ามานะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เน้นไปที่เลขคี่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัวเด่นก็คือเลข1เลข3เลข5นะครับ เลข7ในสูตรก็ไม่เด่นก็ไม่ได้เลือกมานะครับก็หลุดนะครับ ในชุดล่างนะครับเข้ามา เฉพาะหลัก10นะครับแล้วก็เลขเด่นนะครับ เน้นไปที่แถวเลข6กับแถวเลข8นะครับ ก็มี6 1 6 3 6 4 6 5ไม่มี6 7นะครับ ชุดสรุปล่างหลุดนะครับ ส่วนสูตรนะครับ เรามาดูสูตร สูตรไหนผิดเราก็พักไปนะครับสูตรไหนเข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับในงวดต่อไปหลัก10ล่างนะครับที่ได้เลข6นะครับมีกี่สูตรเรามาดู มี1สูตรนะครับ2สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรนะครับ เลข 6 เด่นในหลัก 10 นะครับก็ให้เป็นเลขเด่นแต่ว่าไปพลาดที่หลักหน่วยนะครับ เข้ามาที่ตัวชนนะครับ2สูตรนี้ชนกันที่เลข 3 กับเลข 6 เข้ามาที่เลข 6 2 สูตรนี้ชนกันที่เลข 6 เลข 5 เลข 8 นะครับเข้ามาที่เลข 6 นะครับ หลักหน่วยก็อย่างที่บอกนะครับเลข 7 มีสูตรเดียวนะครับ เด่นที่เลข 1 นะครับเลข 1 เลข 3 เลข 5 นะครับก็พลาดนะครับในชุด สรุปล่างนะครับในงวดนี้ ก็เข้ามาเฉพาะหลัก 10 แล้วก็ตัวที่ให้เป็นเลขเด่นนะครับ ชุดตารางนะครับชุดตารางก็หลุดนะครับงวดนี้ ไม่ได้เลือกเลข 2 มานะครับแล้วก็ เลข 7 ก็อย่างที่บอกนะครับ ภาพรวม เด่นที่เลขบนมากกว่านะครับเลข 7 ก็เลยไม่ได้เลือกมานะครับ งวดนี้ ชุดสรุปล่างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับในงวดต่อไปนะครับสูตรที่เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับสูตรไหนผิดเราก็พักไป ก็คิดสูตรใหม่มาเพิ่มเติมมาทดแทนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคนที่โชคดีนะครับ ใครที่ยังไม่มีโชคไม่มีดวงก็ว่ากันใหม่นะครับในงวดต่อไปนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะครับกับสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่เข้าเราก็ตามต่อนะครับ สูตรที่ผิดเราก็พักไปนะครับ สูตรไหนเข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อในงวดต่อไป ส่วนสูตรที่ผิดเราก็พักไปหรืออาจจะคิดสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่มา เพิ่มเติมให้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับทีละสูตรทีละ หลักไปนะครับ ชุดตารางก็อย่างที่บอกนะครับหลุด 2 งวดนะครับสถิติของชุดตารางนะครับ ที่ผ่านมาก็จะหลุดไม่เกิน2งวดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ชุดตารางก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ถ้างวดที่3หลุด ก็อาจจะหยุดนะครับชุดตารางแต่ว่าสถิติที่ผ่านมาก็ จะหลุดไม่เกิน2งวดนะครับก็จะหลุดไม่เกิน2งวด ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็หลุด2งวดติดแล้วนะครับชุดตารางถ้างวดนี้งวดที่3หลุดอีกก็อาจจะหยุดนะครับในชุดตารางนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับกับ สูตรที่เข้าแล้วกันนะครับก็พรุ่งนี้นะครับจะทยอยลงให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ